ลำไยแปลงใหญ่ หัวหน้าพันธุ์เคยมาไหม
เคยมาบ้านแกอยู่
เออ
บ้านลุงไหวอะนะ
เออเนี่ย
เออนี่ไงบ้านแก
ตรงเนี้ยเป็นสถานที่
อันนี้บ้านแกเหรอ
ในบ้านแกพวกผมมาประชุมกันทุกอาทิตย์ทุกเดือน
เหรอ
บ้านลุงไหว
แต่ก่อนผมเป็นเฮรัญญิก
อันออกไหนได้นี่อันนี้ออกไหนได้
มันแปลงใหญ่ ออกซ้ายก็ได้
นี่ จะวนออกที่เก่า
ออกซ้ายก็ไปออกถนน
เหรอ
เนี่ยศูนย์เรียนรู้ของ ลุงสวัย
ออกไปนู่นเหรอ
ลำไยแปลงใหญ่
อันนี้มันจะออกถนนใหญ่เท่านี้
เออ
อ๋อนี่ออกถนนใหญ่ออกไปรีสอร์ทได้ไหมไอ้400หรือเปล่า
ออกไปนอกถนน
มีอะไรทางนี้
มันจะหมดแล้วนี่ก็เป็นสวนทุเรียนนะทีนี้
ทุเรียน ที่มันสวย
นี่เหลือบ้านแก
ไม่ใช่บ้านลุงไหวผ่านไปแล้ว
เหรอ
เออนี่เป็นโนนเลยโนนอย่างไร
มีป่ากล้วยด้วยตอนนี้
เออเทียนไม่โตเนาะ
ทุเรียนเพิ่งปลูกมั้ง
ไม่รากมันเฉยอ่ะ
ผมว่าเพิ่งปลูกปีนี้แหละ
เออที่เนินนะแต่ว่าราก
อันนั้นโรงแรมอ่ะที่เรามองเห็นนะ
ไอ้ นั่นหรือเปล่าไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ เออโรงแรมเนี่ยที่ผมว่า
เดี๋ยวที่ผมว่า
ไอ้เสริมสุขอะไรอ่ะโรงเรียนเสริมสุขอ่ะ
โอ้ทุเรีย นยอด
ดินยังไม่ได้หัวหน้า
เนาะทุเรียนยอดเสียมาเลยเนาะ
เออ
ดินยังไม่ได้
ที่เนินนะใกล้น้ำด้วย
ไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้าเรากลับรถมา
ดินยังไม่ดี
บักไม่ได้ใช่ไหมนะ
ยังไม่ได้
ข้างหลังมันคลองพระสะทึง
ไหน
ข้างหลัง
เหรอ
เป็นคลองพระสะทึง
เนี่ยเราก็เดินทางมาหาศึกษาดูงานนะครับ
พื้นที่แกหมด
มาดูป่า
สภาพพื้นที่แกดีไง
มาดูสวนนะครับ แถวนี้เป็นศูนย์เรียนรู้เยอะอันนี้ไผ่อะไรนี่น้องพันไผ่เลี้ยงอ่ะ
ไข่เลี้ยงมีไข่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยง
ไปเลี้ยง เนื้อแข็ง
ชอบนะป่าไผ่ผมก็ชอบไง เอาหมดแล้วคราวนี้
เป็นเกาะได้เลย
กลับรถได้ไหมนี่
ซ้ายมือเนี่ย
นี่ก็
มันจะติดนะ
ติดหรือเปล่า
ดูว่า
ไม่เอาล้อหน้าเข้าเหรอตะกุยได้แล้วล้อหลัง มันขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วล้อหลัง
นี่แล้ว
รอเดียว
เดี๋ยว
ไม่งั้นก็
โยกตรงไหน
เอาล้อที่ตะกุยได้ไว้อยู่ข้างหลัง
ถอยยาว ไม่งั้นก็ถอยยาวแล้ว
หรือเอาหน้าเข้า
ได้ถอยก็ได้ผมเดี๋ยวไปหานั่นดีกว่า
ฮะ
ถอยยาวเลยดีกว่า
ถอยดีกว่า
หายาวเลยเหรอ
ตอนนี้มันเหมือนแถะเลยก็
นะที่เขาส่งไปประเทศนอกเนี่ย มีแต่สารทั้งนั้นอ่ะ พอเขาขีดยาปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่า ประมาณสองอาทิตย์ไปถึงเขาก็ขีดให้มันประมาณ2 อาทิตย์ถึงจะไปสุกพอดีถึงจะไปพอกินพอดีประเทศนอกอ่ะ ไอ้อะไรนะที่มันอยู่
นี่ดินไม่ได้หัวหน้า
ทุเรียนเนาะยอดเสียมาเลยเนาะ
ดินไม่ได้
ดูดีโอ้ยเสียดาย
ยาวไปเลย
มันปลูกประมาณ 2-3 ปีแล้วมั้งนี่
ครับ
เนี่ย
<laughs> ไหนมันเขียนเราบอกว่า ทรัพย์สินให้ตกเป็นของมันคนเดียวแม่
ศูนย์ฝึกอาชีพ
สูงสุด
เซ็นได้เลย
ชุมชน
นี่ลุงสวัยนี่
เขาฉกรรจ์ อ๋อนี่
ลุงสวัย
ลุงสวัยนี่เกี่ยวกับอะไรนะ
สวัย
ลำไยตรงนี้ใช่ไหมลำไย
แปลงใหญ่
ครับลำไยแปลงลำไย
อืม
ลำไยแปลงใหญ่มันแปลงใหญ่ข้าวโพดแปลงใหญ่นั่นแหละ
อืม อ่ะ
เรียนรู้ไง
ศูนย์เรียนรู้
เพื่อนรู้ก็ผูกมาแล้ว อ่ะถ่ายไปเป็นวิดีโอไปดูหน่อย
ถ้า มะม่วงแปลงใหญ่อยู่บ้านมิตรสัมพันธ์
อืม
ไปอีกซอยหนึ่งมันจะอะไรนะที่เขามาพาเด็กมาเที่ยวมาดู
นี่นะครับสวนป่า
เมื่อเช้าผมเห็นรถบัสเข้าสองคันอ่ะ
อันนี้เป็นสวนป่าของ อาจารย์เกิกนะครับ อาจารย์เกิก อะไรนะ
มี
หมายมุ่งกิจอ่ะ
มีมุ่งจิต
มีมุ่งกิจนะ ที่เขาจะกันครับ นี่หรือเปล่านาแกไม่ใช่ข้าวโพดนะ
ผมจำไม่ผิดเป็น
โอ้ยูคาไม่ปลูกถี่จังเลย
ป่านี่นะถ้าจะเข้าที่เก่า
ปลูกยูคาปลูกถี่มากเลยดู เอาสวยงามเลย กลับใช่ไหม
ครับ
ไปกลับ
ก็ไปอีกหน่อยนึงก็ไปออกได้
ก็จะแวะ
แต่ตอนนี้แกกำลังสร้างกันนะหลังเนี้ย
อันนี้เป็นศูนย์เรียนรู้อันนี้ไว้อบรมใช่ไหมตอนนี้
เอออยู่ได้ ไม่อยู่แต่ช่าง
โอ้อันนี้กำลังสร้าง
มีไม้แกก็แปรรูปเองนั่นแหละ
ไม้เยอะเนาะ ปลูกไม้นี่ไงโอ้เตาถ่านอยู่ตรงนี้ โอ้กี่เตาน่ะ2 4 6 8 10เตา
แกไว้ให้พวกมาศึกษาดูงานอยู่ไง
โอ้นี่เตาใหญ่นี่เออ
บ้านสองบ้าน
เตาใหญ่เตาใหญ่
ให้พวกมาศึกษาดูงานพัก
เออ ขายใบไม้ขายปุ๋ยก็พอได้เนาะ ขายถ่านด้วย
ขายทางขาย
ขายน้ำอะไรนะ
ฟอร์เรเจอร์
ขายใบไม้
น้ำส้มด้วย
กระบะคนสร้างตัว
น้ำส้มควันไม้
นี่พาภัย
แต่การเผาถ่านเนี่ยผมเนี่ยยังไม่ work นะหัวหน้า
อืม
ถ้าจะให้ work จริงๆเราต้องเอาทรายกลบข้าง
อืม
ทราย
ครับ เอาทรายเนี่ยให้หนาประมาณสักฝ่ามือนึง
ชอบป่าวะ
มันจะเพิ่มอุณหภูมิ
เขาปลูกถี่เนาะแล้วต้นมันสวย
การเผาไหม้สมบูรณ์
ครับ
พอปลูกถี่ปั๊บต้นมันสูงแล้วมันสวยเลย
เพราะมันจะอมร้อนไง
อืม
สวยชอบป่ามากเลย
ถูกไหม
ใช่
ยุงจะเยอะไหม
ทรายมัน
ยุงไม่มีหรอกเพราะว่าถ้าป่าจริงไม่มียุงนะ
แต่คือเราไม่อยากได้อะไรเรามีในหัวคิดอยู่
ไม่มีน้ำหรอ
ครับ
เดี๋ยวนี้มีเห็ดด้วยนะ
น้ำไม่ขังอ่ะไหน
ขาวๆอะไรนะเห็ดนั่นน่ะ
อันนี้คือกวาดใบไม้ไปกองกันให้มันเป็นปุ๋ย
ตกถนน ดูทางด้วยนะคนขับดูทางด้วย
นี่เขาขายดินนะมั้งนี่ด็อกเตอร์
ขายดินใช่
แค่ผ
แต่ถุงไม่เล็กยังจะไปพอปลูกอ่ะ
สมดิน
แต่โห ก็ทำเป็น
สวนด็อกเตอร์เกิก
ไม่ได้ปล่อยรกร้างเท่าไหร่นะ
งานไม้สัก
โคนไม้ก็ไม่ค่อยรกเท่าไหร่
ตัดไปเรื่อยปลูกไปเรื่อยมันป่าเนาะ
ตัดไปปลูกไป
เออโอ้ดูดิไม้สักสวยชอบป่าไป นี่ประมาณกี่ปีเนี่ยนะ ปลูกได้ขนาดนี้
ดูเก็บปลูก
โอ้
10 ปีแล้วหัวหน้า
โหมันสูงมากเลยเฮ้ย
ขนาดผมไปอบรมอยู่ระยองอ่ะที่ว่าไปอบรมมันแปลงใหญ่เขายังเชิญแกไปนี่
อืมแกก็เดินสายอบรมทั่วประเทศแหละ
ตัดไป
นี่ปีกไม้
ผ้ากันมาผูกเอวผืนหนึ่งแกก็
อุ้ยทำไมเป็นลาเนี่ย
นี่ก็บ้านแก
เออจะจอด
นี่จอดตรงนู้นกันตรงป้ายกันเลย นี่เป็นอะไร
ขี้เลื่อย
โลกแปรไม้
เป็นผลิตภัณฑ์นะผลิตภัณฑ์จากป่านะ ดูดิมีอะไรบ้าง
อันนี้ก็มีหลายอย่าง
โอ้มีข้าวด้วย นี่ไงน้ำส้ม
มีข้าว
เนี่ยเนาะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับมีข้าวด้วยข้าวที่มันจะปลูกเองด้วย
ข้าวยูเรีย
จับเลยก็ได้
แรกแก
สวัสดีครับนะ
คัด พันธุ์ข้าวขาย
มีอะไรแจกฟรีบ้างครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีโอ้โห
มีต้อง ทางเกษตรต้องแจกแล้วค่ะ
สวัสดีครับพอดีมาเยี่ยมชม
ค่ะ
อันนี้อะไรฮะเนี่ยน้ำส้มควันไม้
น้ำส้มพันไม้
เท่าไหร่ฮะ
ดินใบไม้แล้วก็ปุ๋ยเกี้ยงคาว อันนี้ลิตรละ100ค่ะ
ลิตรละ100
ค่ะ5 แถม 1 10 แถม 2แล้วก็มีเป็น
5 แถม 1
ใช่ก็เป็นกะลอน
แต่ลองเท่าไหร่
กะลอนละ3,000บัตรน้ำเสียเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อะไรได้หมดเลยไม่มีกลิ่น ข้าวอินทรีย์ข้าวนาเองอะค่ะ
ที่ว่า
ขึ้นดูได้เลย
นะที่บอก
ขึ้นดูได้เลย
ได้
ไม้อันนี้ละค่ะ
ตักเลย
ไม้นี้หมดเลยจากทอง
ตักตักจะตักจะจุ่ม
ฮะ
ตักจะจุ่ม
อะไรนะ
ปักดร.เกิดไปไหนครับ
อ๋ออาจารย์ไปศรีราชา
โอ้
ไปดูที่ดินปลูกต้นไม้
แกมีที่
เขาจ้างปลูก
โอ้ก็จ้างปลูก
ใช่น้ำส้มพันไม้
นึกว่า
อุ้ยน้ำส้มตัวนี้
ค่ะ
จะมีที่ดินที่นั่น
อันนี้แกลลอนเท่าไหร่ครับแบบนี้
ปกติ3,000แต่ลดได้นิดหน่อยประมาณ2,800
2,800 30 ลิตรใช่ไหม
ใช่
โห
แต่ถ้าเป็นขวดนี่ลิตรละ 100 5 แถม
ชุดใหญ่
1 10 แถม 2
ข้าว อันนั้นปุ๋ย
ข้าวที่ได้ไร่ละ6 ตันนะ
ไม่ถึงแล้วค่ะ
อ้าวไหนเห็น
จากโฆษณาถ้าเกิดให้พูดอย่างนั้นเนี่ยคนจะมาสนใจอ่ะ
รอแล้วได้ไร่ได้กี่ตันนะ
อันนี้ได้ไม่เท่าไหร่หรอกว่าประมาณ ค่าละ2-3 ตัน
ไร่ละ2-3 ตันอ๋อ
ใช่มีข้าวปีที่แล้วข้าวนาเองข้าวอินทรีย์แท้เลยไม่กินปุ๋ยค่ะ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงละ100ค่ะ
ถุงละ100
โลนึงเนี่ยข้าวค่ะ
พอดีนะแกสนใจจะมาดูแปลงนาไปไม่ถูกเมื่อกี้อยู่ฝั่งไหนไม่รู้
ฝั่งนู้น
แปลงนาอยู่ฝั่งไหนครับ
อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อฝั่งข้ามฝั่งเขานู่นเหรอ
ใช่หลังเขามี2 แปลง12 ไร่กับ24 ไร่
อ๋อ นึกว่าอยู่ทางนี้ก็เลยขี่เข้าไป
ไม่นี่เป็นป่า เอาไม้นี่มาทำ
นี่กำลังทำบ้านเลย อันนั้นเขาสนใจต้นไม้เหรอ
ค่ะต้นไม้9,000ค่ะ
ต้นกล้าเหรอ ไป
มีข้าวเท่าไหร่นะข้าวอ่ะ
เดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวพาไปดูต้นกล้านะครับต้นกล้าของไม้ป่านะครับ มีหลายๆสายพันธุ์นะครับทาง ดร.เกิดก็จะ อาจารย์เกิดก็จะเน้นต้นกล้าที่แรกนะครับ ฉัดหูหนู กระบอกนก อันนี้เนี่ยเป็น ไม้พยุงหรือเปล่า บุญนาค ลำดวน ประดูแดง โอ้ยฝนลินแล้วครับ ฝนตกแล้วครับอยากรู้ว่าเทพานี่ต้นเท่าไหร่ไม่มีราคาบอก โอ้นี่ไง10 บาทครับกฐินเทพา อ๋อ ฝนมาแล้วครับนี่พยุงครับ20 บาท มะฮอกกานี20 บาทโอ้โหครับ สะเดาช้าง ต้นสักเดี๋ยวดูต้นสัก โอ้ต้นสักใหญ่มากเลย ราคาไม่มีอยู่ในนอกราคา ไม่มีราคาบอกเลย กฐินควาย โอเคนะครับว่าวันนี้ก็ พามาชมต้นกล้าของอาจารย์ดร.เกริกนะครับ ถ้าใครสนใจ แวะเวียนมาชมได้นะครับที่ อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ ก็มีทั้งต้นกล้าขายมีทั้งผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับป่าครับ สนใจก็มาได้นะครับเนาะ จันดำ มีหมากด้วย โอ้มีหลายๆสายพันธุ์นะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ส่วนมาก อาจารย์ก็จะมาจาก การเผาถ่านนะครับ ตามประวัติ ของท่านนะครับก็จะเริ่มจากการเผาถ่านเพราะว่าแกบอกว่าต้นทุนในการ ทำนี่น้อย พอต้นทุนทำน้อยก็ จากที่บุคคลล้มละลายจากที่ เป็นหนี้สินติดพันมา เผาถ่านขายก่อน พอเผาถ่านขายเสร็จปุ๊บ ไม้ที่หาได้ตามธรรมชาติก็น้อยก็เลยต้อง เกิดแนวคิดในการปลูกป่าครับ ปลูกป่าเองนะครับเอาไว้ ใช้เองนะครับ การปลูกป่าก็ได้ประโยชน์หลายอย่าง คือวัตถุประสงค์หลักของท่าน อาจารย์ดร.เกริกก็ ใช้กิ่งนะครับกิ่งเล็กกิ่งน้อยมาเผาถ่าน เสร็จแล้วก็เอาใบ
กินได้
มา หมักปุ๋ยเนาะ เสร็จแล้วก็ได้ไม้ด้วยได้ไม้มาทำบ้านทำอะไรที่เราถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปนะครับวันนี้ก็ พามาชมนะครับ ที่อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วบ้านเราครับสวัสดีครับ
กินใบได้นะ